ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ออกมาเปิดเผยนะคะถึงเรื่องของเส้นทางสายไหมเนี่ยแหละค่ะที่ล่าสุดทางด้านของอิตาลีถอนตัวออกไปนะคะก็เป็นเรื่องของภายในอิตาลีเองนะคะนายกหญิงคนนี้เองเนี่ยเธอก็เจอหลายๆประเด็นนะคะทำให้ลามไปสู่เรื่องส่วนตัวของเธอก็มีนะคะทำให้เธอต้องแยกทางกับสามีด้วยล่ะค่ะก็เพราะการเมืองของอิตาลีเองเนี่ยนะคะแล้วก็การที่เธอต้องออกจาก บี อาร์ ไอ เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เธอได้พบด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ถึงแม้ว่าอิตาลีเองเนี่ยจะออกจาก บี อาร์ ไอ นะคะแต่ว่าก็มีการลงนามแบบทวิภาคีกับจีนอยู่ดีค่ะก็ถือว่าเป็นการแบ่งกันคนละครึ่งนะคะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐกับอิตาลีในเวลานี้ล่ะค่ะจีนเองนะคะก็ทางด้านของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธเรื่องการใส่ไข่ของ บี อาร์ ไอ หรือว่าเส้นทางสายไหมนะคะว่าเป็นหนี้เนี่ยแหละค่ะก็ดูเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมอะไรเป็นอะไรเนี่ยก็ดูได้จากการที่ ยี่สิบสอง อ่าวอาหรับนะคะสมาชิกอาหรับแล้วก็สันนิบาตอาหรับ ยี่สิบสอง ประเทศเนี่ยเข้าร่วม บี อาร์ ไอ ไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาจับประกาศลงนามจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะคะว่าอะไรเป็นอะไรควรเข้าหรือไม่ควรเข้าอย่างไรนะคะล่าสุดทางด้านของอาร์เจนตินาที่เพิ่งได้ผู้นำคนใหม่ไปหลังจากการเลือกตั้งก็ต้องการที่จะออกจาก บริกส์ ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าอาร์เจนตินาเนี่ยก็ติดอยู่ในหกรายชื่อประเทศใหม่ที่กำลังจะเข้า บริกส์ พร้อมซาอุอิหร่านแล้วก็อีกหลายๆประเทศในเดือนมกราคมหกสิบเจ็ดนี้แล้วนะคะตามกำหนดการแต่ว่าประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยอาจจะออกจาก บริกส์ นะคะแต่ว่าคาดว่าสภาคงจะไม่โหวตให้ผ่านละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็เส้นทางสายไหมครบรอบสิบปีนะคะแล้วก็เดินหน้าอย่างมากมายทีเดียวในเวลานี้เป็นบทพิสูจน์ด้วยตัวของมันเองแล้วล่ะค่ะ
มีหนำซ้ำนะคะเศรษฐกิจโลกที่กำลังซบเซาอยู่ในช่วงขาลงในเวลานี้ก็จะมีเครื่องมือที่มาพลิกฟื้นได้นั่นก็คือเส้นทางสายไหมของจีนนั่นแหละค่ะที่จะกระจายสินค้ากระจายการสร้างงานนะคะกระจายโอกาสทางด้านเศรษฐกิจไปยังทั่วโลกเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจโลกให้กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ซบเซามาเป็นระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะคะเศรษฐกิจของสหรัฐก็อยู่ในช่วงขาลงเช่นเดียวกับเศรษฐกิจของยุโรปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเส้นทางสายไหมเนี่ยแหละค่ะจะเป็นสิ่งที่จะมาช่วยกู้โลกในเวลานี้ล่ะค่ะสุดเช้าวันนี้สื่อกบธรรมก็ได้รายงานนะคะว่าการส่งออกเดือนพฤศจิกายนของจีนเนี่ยเกินคาดโดยได้เติบโตครั้งแรกในรอบเจ็ดเดือนนะคะเนื่องจากการฟื้นตัวเริ่มแข็งแกร่งสวนทางกับข้อมูลของ Moody นะคะที่เพิ่งหั่นอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือของจีนลงเนี่ยแหละค่ะก็เป็นธรรมดานะคะ Moody เป็นตะวันตกค่ะก็จะใช้วิธีการประเมินแบบเดิมๆของตะวันตกนะคะที่อาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะปูตินก็เพิ่งได้กล่าวไว้เมื่อวานนี้เองนะคะว่าทางด้านของธนาคารตะวันตกเนี่ยกำลังจะเสื่อมถอยลงแล้วล่ะค่ะเพราะว่าโลกกำลังมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมานะคะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ